เออ ไม่ใช่
บ่ผัดเพิ่นไปเอา
กินกับพริกผงเนาะ
โดย
คักๆ ไป ไปซื้อน้ำไปเถอะ ไป แม่ถ่ายอยู่
ซื้อบ่ได้
หืม
แต่ว่าซื้อเมื่อเฮือน
จะเมื่อแล้ว
โดย
ว่าบ่ได้มีหยังเลยเนาะ
โดย
เมื่อก็เมื่อ แห้งอยู่ใช้ก็มันหลังแท้
ไข่ไก่นี่
แซ่บได้ม่วงนี่เนาะ เดี๋ยวหิวข้าวอ่ะ บ่ได้หิว
ไฟโซลาร์เซลล์เพิ่นให้เอาเมือเฮือนเด้อเจ้เว้านะ
หืม หยังเนาะ หวานเลย เลยเงียนเฉย โดย สบายดี สวัสดีเด้อ มื้อนี้ก็ยืนอยู่จุดหมู่บ้านของน้องมวย พ่อพี่น้องเอ้ย โดยกำลังว่าสิกลับ พอดีทางน้องมีเนาะ เพิ่นก็กะเกียม พ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ก็คึกคักวันนี้ เสียงเพลงเสียงหยังบุญบันบุญบันอยู่ น้องมวยหิวน้ำบ่ แม่หิว สบายดีล่ะ ไปไป อย่าไปซื้อน้ำบนไป นั่นล่ะ มาน้อยโพด น้ำรถกระเบิดเฮ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ขอกิน <laughs> ขอกินน้ำเงินไอ้น้ำไอ้ไปดิ <laughs> ขอกินน้ำไปเด้อ อ้าว ง่วงไผนี่มวย หืม
ของม่วงแม่เอามา
สุ่มบ่ มีแจ่วบ่
หวาน
ฮะ
บ่แม่น มันแจ่วเบิดเลย
แจ่วบ่เลย
มันไหนบ่สุก
เออ ไม่ใช่
บ่ผัดเพิ่นไปเอา
กินกับพริกผงเนาะ
โดย
คักๆ ไป ไปซื้อน้ำไปเถอะ ไป แม่ถ่ายอยู่
ซื้อบ่ได้
หืม
แต่ว่าซื้อเมื่อเฮือน
จะเมื่อแล้ว
โดย
ว่าบ่ได้มีหยังเลยเนาะ
โดย
เมื่อก็เมื่อ แห้งอยู่ใช้ก็มันหลังแท้
ไข่ไก่นี่
แซ่บได้ม่วงนี่เนาะ เดี๋ยวหิวข้าวอ่ะ บ่ได้หิว ขึ้นมายังคือแซวๆ ไปเถอะ ไปเดี๋ยวเอ้ยเข้าไปเยี่ยมน้องมีก่อนเด้อ โดย โดย สวัสดีล่ะ ค่อยไปค่อยมา นี่หยังเอ้ยโทรหาเด้อ
โดย
มันจ้องขี้ห้างนี่กะ ก็ประทบมาอยู่ โดย พอดีนะเขามาทางนี้ น้องมวยกับแม่ ฟังไอ้อันว่าทหารนั่นก็ เอามาปลูกมันเนาะแล้วเขาไปส้นโฮมหอยพี่น้องเอ้ย อยู่สวนมันข้างนี่ ก็คึกคักเป็นปกติเนาะ โดย ตัว ทางว่างก็เอามาขังมาได้ก็ได้ดิเนาะ ทางสิบุญว่าสิให้แม่น้องมวยเอามาจังไพ่มานี่แหละ จักสีดำมากั้นไว้พร้อมให้งัวเข้าเพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าไว้พี่น้องเอ้ย ป่ะเดี๋ยวไปเยี่ยมทักทายเพื่อนน้องเมย์อีกหน่อยนึง ไปเนาะ อย่าบอกเสียงดังเป้งเมื่อกี้นี่
มากระแรบดิ
มากระแลบโดยสบายดีกำลังเบิ่งช่างมันอยู่
ให้เพิ่นย้ายเอานี่เข้าไปในเพราะว่าบัดมาขึ้นเฮือนแหละมัน
จะสบาย
เสียน้องมาเปิดไฟอยู่นอกแล้วก็ย่านนะ
แม่นั่นแหละต้องย้ายเขาใน
ต้องย้ายแล้วสิซื้อดอกมันมาเสียบเอา
เด้อหัวหางนะเจเด้อ
โดยอย่าตกทับก่อยได้
เป็นจุงนิดนึง
ไป
บ่ตกหรอกขัดจุกเจ้าบ่หาง
<laughs> โดยป้าชายประเทศเวียกเฮ็ดงานก่อนแล้วเข้าไปหาน้องเมย์ก่อนหน่อยหนึ่งเด้อ โดย โอ้มาบัดนี้เฮือนซานมีแต่เตรียมขึ้นน้องเมย์ว่ะ โอ้สบายดี ทางแม่ตู้กับน้องเมย์ ยิ้มคักดีได้น้องเมย์นี่ ยิ้มเยี่ยม <laughs> ฮ่าโธ่ถ้าน้องไม้ใช่ละ
น้องไม้อยู่เฮือน
บ่ได้มา
โดย
เดี๋ยวจะกับแม่ตู้มา
โดย
โอ้เป็นไงตู้เมื่อยบ่มาทำความสะอาดเฮือน
เจ็บแอว
เจ็บแอว สิพากันกลับแล้วบ่นี่
ยัง ล้างผัก
พากันมาเฮ็ดหยังบ่นี่
มาล่าง
มาล้างเรือน
ล่างอันนี้เด้ขี้ปูน
ล้างขี้ปูนออก
แม่
โอ้
ให้มันเกลี้ยง
แม่นเด้
คงว่าร้านหม้อสิขึ้นเฮือนแล้วมาล่างไว้
ขึ้นได้สิมานอนน้ำลานอยู่บ่ขึ้นแรก
มาแล้วคงแนวว่าเฮากับเพิ่นก็ยังบ่ได้ลืมเนาะเฮาก็มาเป็นครูเพื่อนล้าน ให้เขาแบบว่าใจเขาชุนเทียงเขาอยู่ได้แหละกัน
จังปอย กล้าอยู่ได้อยู่บ่ล่ะ
อยู่ได้
อยู่ได้เพราะว่านี่ก็เป็นคนอยู่แถบเต็มบ่ได้เนาะ
โดย
คึกคักบุญบานบุญบ้านอยู่มันก็บ่ได้เป็นตาย้าน
เพิ่นว่าเฮามาอยู่แล้วเขาเจ้าสิมาอยู่
อยู่ไส
เด้
ตูบอันนี้ที่มีทอนี่บ่
โดย
โอ้เพิ่นก็หาหมู่
โดย
เจ้าก็หาหมู่
โดย
ต่างคนต่างหาหมู่
แล้วว่าเจ้ามาอยู่แลแม่สิออกมาอยู่เลย
หลังได้ละไปเบิ่งปะ
นี่
เฮ้ย เพิ่นก็รอถามหมู่คือกัน
โดย
เออ
นี่หลัง
โอ้หลังกำลังตั้งเสานี่บ่ เห็นบ่
โดย
หรือว่าหลังตัวผ่าตังคาวนี่
หลังตัวมันเป็นกระตุกหน่อย
เป็นตูบมันคือของเจ้าหันบ่
โดย
ว้าเรียบร้อยเลย เนาะปลูกยังใช่ละนี่นะ
ปลูกมะเขือใหญ่
ปลูกมะเขือใหญ่
โดย
สมะพร้าวนี่
โดย หึ <laughs> ลื่นบักพร้าว
ตื่นบอกข้าวน้อยด้วยไง
สำนี้เด้
ไอ้ดีนะ ไงก็ข้าวอีกด้วยว่าน้อยกว่า
เด้สำนี้
ทำนี่ มันเป็นแบบไรมะเขือใหญ่
ต้นมันสิสำนี้ มันสำแล้วมันสิดก
อ๋อทางสาวบุญเห็นแต่ไม่ได้ซ้ำซองกับปั้น
บักใหญ่ลีเด้
แม่นบ
โดย่
ใช้มีตักต้นนี่ เกิดกับบ่ใช่ใครแต่ว่าบ่มีเด็ก
โดย
เอามาแต่ใช้นะ
พอซื้อน้ำเพิ่น
ขอชื่อน้ำเพลิน
โดย
ยังที่ว่าอันนั้นเลยค่ะที่โคตรน้ำมีขุมบ่มีอย่างนี้คือยังนะ
อันนั้นนะสิปลูกหมากเพชร
ใช่ค่ะ ขุดขุมไว้ชื่อ
โดย
บอกเพชรยังมันเบี้ยมันยังบ่ไล่
โดย ปลูกหมากเพชรแล้วแล้วก็ปลูกหมากถั่ว
วางแผนแบบไรนี่น้องมีโครงการแบบถ้าได้ขึ้นเฮือนขึ้นชาติแล้วนี่ จีวางแผนแบบไรล่ะ
ขึ้นเฮือนแล้วแหละน้องเมย์สิปลูกผัก ปลูกหมากเพชรหมากถั่ว ผักกาดผักหอมบัว มีหลายอย่าง
มีหลายอย่างอยู่
โดยเราจั่งบ่ได้ซื้อแน่
ป้ามาอยู่ผิดป้าแต่ชิถามทั้งน้องเมย์เป็นทางการก่อนเมื่อกี้นี่ทั้งช่องสบุญมาวันเฮาเพิ่นกะน้องเมย์เพิ่นก็ได้เชิญมาแล้วให้พี่น้องเอ้ย วันนี้ทางสบุญกะ สิถามน้องเมย์ก็ไม่ตู้ไม่อีกเพื่อ FC เพิ่นเบิ่งบ่ทั่วถึงเนาะ
โดย
โดยคือว่าเกียมสิขึ้นบ้านใหม่
แม่
เผื่อว่าน้ำช่องสบุญอีกมื้อหนึงอีกวันใหม่บ่เป็นไปบ่ได้ได้มีเอ้ยเนาะ สรุปแล้ววันหยัง
วันน้องเมย์กะสิขอเชิญชวนอีกสาวบุญ มาร่วม
แล้วก็ FC สบุญ
โดย FC สาวบุญ ก็มา ร่วมงาน ขึ้นเฮือนใหม่น้องเมย์วันที่29วันศุกร์ โดยมากินข้าว
มากินข้าวแล้วล่ะ <laughs> มากินข้าวร่วมพา
<laughs> โดย
มีหยังก็กินน้ำกัน
โดย
หักแพงกันไว้เนาะ
โดย
โอเคเดี๋ยวเอ้ยก็ ถามมาบ่ทันตอนเพิ่นแห่กะสิมาย้อนดังตอนสวยๆมานำดังดีกว่าบ่มา
โดย
โดย
เนาะ โดย เรื่องหมอจอกหมอสูตรเด้จะเอาทางใดมีหมอสูตรอย่างดีบ่หรือว่านะ
จังว่า ก็มีหมอสูตรนะบ่มีแต่บ่มีแม่เฒ่าหาแล้วบ่มี แต่ว่ามาสู่เฮือนน้องไทยหันเพิ่นมาแต่ไสเด้เนาะ
เพิ่นอยู่เพิ่นน่ะเพิ่นอยู่เสร็จอันนึง
ซั่นบ่บ่รู้จักเด้บ่มีหมอสูตร
โดย
จังว่า เที่ยกับอันนั้นกับแค่บุญแน่ถ้าแม่ก็มีแต่หมอสูตรผู้เดียวเพิ่นก็คาเวียกบ่ว่าง
<coughs> เดี๋ยวบ่ยากดอก เดี๋ยวให้เพิ่น นาหาเบิ่งนำมีเนาะ ไปเข้าเบิ่งข้างในปะล่ะปะ วางเฮ็ดความสะอาด มาตั้งแต่ยังบ่ได้ใส่ประตู มาแม่ มือ
มือบ่ได้ล้างอันนี้
เอ้ย บอกเจ้าก่อนกินนี่ <laughs> ถ้าบ่บอกก็บ่ได้ฮู้หรอก ว่ามือยังบ่ได้ล้างหั้นนะ อีหยังซั่นนี่
อันนี้เป็นถ่าน
มาไว้เฮ็ดกินบ่
โดย มืดเลย
มืด บ่เปิดก็ได้ ได้ มันดีแหละ แบบนี้แหละ มันจังบ่กระท้อนแสง
โดย
ตัวได้ห้องเจ้านะ ห้องนี้ บ่ได้ใส่ลูกบิดบ่ ใส่ลูกกลอนเอา
ใส่แบบนี้ก็ได้
อีหล่ามัก จะมักอยู่ดุมบ่
โดย
ค่ะ ถ้าว่าเป็นไปได้กะ ถ้าบ่ใส่ลูกกลอนกะดีแบบนึง ลูกกลอนนี่เสียไว ถ้าว่าเฮาดูแลบ่ได้นี่เสียไวหลาย
เปิดบ่เป็นอะนะ
เปิดบ่เป็น บ่อยากได้บ่
บ่ เอาแบบนี้แหละ มันกะสบาย
มีแต่เฮาเปิดหน่วยกุญแจเนาะ ก็เปิดเข้ามาโลด เบิ่ง จ้าเอ บ่ได้มี บ่ได้จงช่องลมไว้บ่ล่ะ เครื่องดูดอากาศเด้ บ่ได้จงไว้บ่
บ่
เอาแบบมันให้เปิดป่องเยี่ยมโลดเนาะ มันจังป่องใหญ่
อัดป่องเยี่ยมแล้วก็นอนสบาย
แม่น บ่ ไอ้ตามหลักนะ เฮือนก่อเฮาน่ะ แบบว่าเฮาวางแผนไว้เพื่ออนาคต เพื่อเฮามีเงินมีคำเด้ เฮามีช่องลมดูดอากาศนะ จะเห็นบ่เฮือนน้องอุทัย ที่ว่าเปิดพัดลมน้อยๆ อยู่ในช่องน้อยๆ นะ
เฮาย้านมันเปลืองไฟ
ฮะ
เฮาบ่เคยใช้ไฟหลาย
<laughs> บ่แม่น ตอนนี้หันเจ้าอาจสิย้าน แต่ว่าเพิ่นว่าเพื่อแบบมันวางแผนไว้เพื่ออนาคต ถ้าเจ้ามีงบนี่เจ้าต้องได้ให้เพิ่นทุบมันว่ากำแพงใหม่ได้ตัวนะ แต่ว่าตอนนี้หันกะเฮ็ดส่ำนี้กะโอเคดีคือกัน
โดย
เปิดป่องเยี่ยมมาโลดมันจังป่องใหญ่ บ่ต้องเปิดดูดอากาศ ถ้ามีอันนั้นช่องดูดอากาศแล้ว ถ้าเฮาบ่มีอันว่าพัดลมปิดดูดอากาศก็เดี๋ยวงูเขียว <laughs> ไล่เล่นขึ้นมาพอแฮงแล้วเนาะ อันนี้ห้องน้องไม้
โดย
โอ้ เจ้าเอาเหล็กเข้าไว้ในบ่
โดย
กว้างๆ มีแต่ว่าเสเพิ่นนอนห้องได้นี่ หมอสูตรนี่ แบบนั้นใกล้คันโอดโอนโอกนะ เสเพิ่นนอนห้องไร ผมคิดว่า ห้องที่เพิ่นตั้งพาขวัญนี่เด้ เอาห้องเจ้าก็ได้ ห้องเหนือมันจะงาม แม่น
ห้องนี้ก็ได้
ห้องที่ว่าชุมเจ้าสินอนประจำก็ได้ เพราะนั่นใดชุมเจ้าก็สิบ่แยกกันนอนดอก แยกกันบ่บัดมานี่
เอาใส่บัดนี้ก็ได้นะ
ก็สุดแล้วแต่ที่ว่าเฮาปูเสื่อนั่นเด้ ปูเสื่อเพิ่นย่างฮอบเฮือนแล้วแม่นบ่ เพิ่นย่างฮอบเฮือนแล้ว บัดนี้เพิ่นมาปูเสื่อแหละให้หมอสูตรนอน แล้วเพิ่นก็มีไก่ขันนะ <laughs> แมงไม้จับป่า ยังบ่ได้คิดว่า ยังบ่ได้คิดวางแผนไว้ว่าสิเอาห้องใดบ่
มันก็ยังบ่ฮู้ ฮู้แต่บ่อนนอน
พูดถึงหม่องนอน น้องเมย์ก็ยังบ่เคยเนาะ
โดย
ปกติหลายป้าไปเบิ่งเฮือนครัวปะ เฮือนเกาะเฮือนครัว ก็ มีโอกาสมาทางนี้พอดีได้แวะดินน้ำน้องเมย์บ่นี่
โดย
เฮือนครัวเราคักอยู่ดีนี่
เฮาก็เอาแบบเฮาก็เฮ็ดโต๊ะเอาก็มาตั้งซะนี้
หืม
เอาเฮ็ดโต๊ะมาตั้งซะนี้ก็เอาไว้ยองถ้วย
ถ้ามีเงินซื้อตู้ใส่ถ้วยเนาะ
โดย
บ่แพงล้านปลายบ่
ว่าเฮ็ดแบบมันเป็นโต๊ะอะไร โต๊ะแบบมันเป็นเตียงนะ
ก็เป็นเตียง
โดย
หนึ่งเข่าสมมุติว่าฝนบ่ตกเฮาออกไปนึ่งอยู่นอกก็ได้เนาะมันจังบ่
โดยเอาไปหนึ่งอยู่ในนอกมันย่านมันแบบสังกะสีดำ
ดำดำ
โดย
โดย นี่คือของน้ำ
โดย
เอ้านี่คือยังนี่ก็ได้นี่น้องเมย์
อันนี้
แม่น
โอ้โห
เข้าไปเบิ่งดู เอ้ยสิเข้าไปเบิ่งดูค่ะ มันอยากสะท้อนแสงแดดแน่ไหมพี่น้องเอ้ย โอ้ก็ได้นี่เอ้ยฮู้ละ ไหลเจ้านี่อยู่นอกแม่นบ่
โดย
เออไหลเจ้าอยู่นอกแต่ว่านี่ทางน้ำเจ้าก็สิอยู่นี่แม่นบ่ แต่เพิ่นสายยางเจ้านี่สิซบใช้หูข้างนอกหั่นน้ำก็สิไหลออกมานี่ แม่นบ่
โดย
เออโอ้อาจจะโคกแบบนี้เลยเนาะ
โดย
แบบนั่งเลยนี่
มื้ออื่นเอาแพรมาสิมาเซ็ตอันนี้
ลองแล้วบ่ คือบ่ลอง พูดแล้วบัดนี้ น้องมีซื้ออันมีกระถางเอากระถางมานำเด้อเปิดน้ำไว้สมมุติว่าปวดไทยบอกไทยเบาเขาก็ทายอยู่นี่ได้แล้วบัดนี้มันได้แล้ว
ได้แล้วบ่
เออ <laughs> มีแต่เจ้ามีถังหันเจ้าเป่งน้ำลงมาแล้วอีกได้บัดนี้
โดยเฮาบ่กล้านั่งเลย
เอ้านั่งลงแล้วนั่งสมมุติว่าเจ้านั่งแล้วก็ไอ้ มีสองถังถังหนึ่งถังอาบน้ำถังหนึ่งไว้เลยเอาทำความสะอาด เอา ล้างจากโคกลง
โดย
เอ้าแม่บุญแม่บ่บอกว่าใช่ไรเดี๋ยวบ่สัน
ยัง
<laughs> เราลอยขึ้นเรือนคุณจักเราจะหายใส่อันนี้เนาะ
แบบย่านแบบขึ้นเฮือนแล้วจังใส่ได้บ่
เออ มีน้ำก็จัดการเอาแล้วนี่ไป
โอ้ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วถามแม่บุญเบิ้งบ่เชื่อ
โดย
ไปเอาประตูไว้ ไปเออออกก่อนเด้ <laughs> อ่านกันไว้ดิไว้ยังเนาะ
อาตามสวัสดี
เสียงกับก้องก้องแม่พ่อพี่น้องไอ้เพราะว่าทางน้องเมย์เพิ่นเตรียมสิกลับบ้านนะเพิ่นก็ปิดประตู ส่วนกับมันก็เริ่มค่ำแล้วเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็เลยกลับดีใจนำเด้อมีเด้อ
โดย
ก็เลยสั้นๆหลังบางไงบักเตมีประตูประตังให้นั่งไอ้
โดย
ชุดเดียวสำนี่แหละ
เว้ยที่ไปเรื่องเรา
อ่ะเนาะ ทางพุ่นก็กำลังกระดุกกลัวเถียงกันบุ่มบ่ำบ่ำอยู่ จักอีหยังอีหยังเราอะ อ่ะทางสบุญกระโดดลงก่อนบัดนี้เอ้ย บัดปวดไทเบาแล่นมาพุ่นก่อนบ่ ถ้าขึ้นบ้านยังใช่
โดย
ใช้จะโคกแบบดีเลยไม่ตู้เราใช่ง่อยขึ้นตกเพลงแล้วเนาะ จะไปง่อยได้นั่งเพียบเลย อยู่ในเฮือนแบบนี้บ่
บ่
แบบว่าเฮาง่อยรถตัวนะ
สัตว์ตั้ม
ตัวชาตำ แพงได้ตัวนี้
แม่นเขานั่งย่อ
นั่งแบบ คือเฮาไปป่ารถตัวนั้นเนาะ ตัวนี้นั่งแบบพอเพียบแบบผู้ดี เอามีแบบว่าคือเพิ่นเข้าไปอาบน้ำทุกกี่ไข่นั่งอยู่หันรถนะ <laughs> ห้องน้ำเอ้ยยังบ่ได้มีได้จะโคกแบบนี้
โดย
เอาแบบย่อๆคือกันนะห้องน้ำ ปวดให้เบาแล่นเข้าป้าพุ่นเราแม่บุญว่ายังใช้บ่ได้บ่ <laughs> ไปว่าอาทางมารอดว่าบัดมาไผมากก็จะได้แม่เพื่อนเจ้าแล้วบัดนี้ว่ะ น้องเมย์ว่าใช้ได้หรือบ่วะ รอขึ้นบ้านใหม่ก่อนก็ได้แล้ววะ เพราะว่า แต่ว่ามันแข็งให้ปูนแข็งก่อนนั่งแล้วยุบลงไปแห้งแล้วเนาะ
ภายในนอกเรายังบ่ทันได้นั่ง
ยังไม่นั่งบ่
โดย
อย่าดีกัน แต่ว่าปูนที่เพิ่นเทนี่ก็โอเคอยู่
แถวนี้ ห้องน้ำส่วนตัวห้องน้ำสาธารณะหลาย
โอ้บ่ไหวดอกห้องน้ำก็มีแต่หัวเนาะปีนหัวปีนหยัง
โดย
ไปทานิดาเอ้ยพุ่นแหละถ้าว่าบ่ได้มาในระพา2-3มื้อนี่ก็มื้อขึ้นบ้านเจ้าพุ่นแหละเอ้ยสิขับมาหา ไปหาเงินผูกคอต่อแขนน้องเมย์ก็ไปเตกไว้คุ้ยก่อน <laughs>
โดย
ก่อนสิกลับเดี๋ยวสิถามความรู้สึกแม่ตู้ เป็นจังไดตู้ ลูกหลานได้เฮือนได้ซ่านหลังบักใหญ่บักเตนี่
เฮินนั่นเฮินเพิ่นเฮินเพิ่นเฮินลูกเพิ่นไหน
โดยแม่นอยู่เป็นของร้านแต่ว่าความรู้สึกของแม่ตู้เดี๋ยวนี้เป็นจังไดดีใจอยู่เต้นบ่
ดีใจ ดีใจ ดีใจแล้วจังว่ามาเห็นแล้วก็โอ้ยสะอาดหูสะอาดตางาม
แบบที่ทางเนาะ
พอใจแบบมันก็แบบว่าโอ้ยเนาะ แบบว่าจิตใจเฮานี่ก็ มัน เงียบแล้วก็มันเบิ่งนั่นนี่ก็ทั้งใดก็ดูแลทั้งใดก็มีแต่เฮือนชานไผก็มาเบิ่งเฮือนร้านนี่ก็ตกปอกมันก็ เต็มใจ นอนได้แม่ตู้ก็ดีใจหลาย เพิ่นหาเฮ็ดอยู่ในสร้างอยู่สร้างเฮือนสร้างซ่านให้หลาน ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้หลานโอ้
ถ้าว่าแม่ตู้นี่บ่ขอโทษแม่ตู้สร้างบ้านให้หลานที่คิดว่าสิสร้างได้ให้สร้างให้ได้อยู่บ่
สร้างบ่ได้แม่ตู้แต่แม่ตู้แต่ที่สร้างอยู่เองยังบ่ได้ได้
โอ้ เฮือนซานอยู่ซุมื้อนี่ก็ยังบ่ได้สาบบ่ได้โบกเนาะ
แม่ก็ครอบว่าหาบ่มาสอบบ่ได้หั้นแหละครอบหยังครอบว่าเฮาเพิ่น หาได้เพิ่นแต่งซื้อเขา มีนา เฮาซื้อข้าวกระป๋อง เพิ่นละ10 โลมื้อนี่นะ
คือน้องเมย์น้องไม้ก็คือฮู้แหละไปหาหน่อไม้แต่ละมื้อแต่ละวันค้าขายเนาะ
แม่น
แต่กี้ไปที่จุดหมายที่สบุนได้พ่อน้องเมย์นี่ไปเก็บบ่
โดย โดย
ตอนนั้นไปกับบ่ยาวแต่พ่อน้องเมย์นี่ไปเก็บกระป๋องกับประตู
แม่
จำได้ว่าปีชื่นน่ะ ก็เลยใกล้สิน้องโกมไปได้หนึงอ่ะ
จำได้
แม่
<coughs> สบุนก็แวะลงไปหา
นะ สาวบุญบ่ตัวหวานมีสองคนย่างมาหา
บ่ยาว
บ่าวยาวกับสาวบุญ
แม่น แม่น
เฮากะคิดย้านเนาะเฮาก็แล่นนะบ่เฒ่า
<laughs> แล้วก็รอบที่สองมากับที่อันใดมาพ่อเจ้าไปเก็บกับน้องโม
โดย
เนาะเก็บกับน้องโมแล้วก็เจ้าก็ เว้าเรื่องชีวิตเกี่ยวกับชีวิตของเจ้านั่นแหละ
โดย
ตอนนั้นมาแล้วก็บ่คิดว่าเจ้าสิมี วันนี้ได้อีหลาย
โดย
เน็ตนั่นใดก็อย่ามีเฮือนมีซานเด้อที่ลืมบ่ได้คนที่มีพระคุณกับเจ้าเด้อนางเด้อ
โดย
คือแม่บุญผู้ถ้าบ่มีเพิ่นกะทางผู้ใหญ่ก็บ่เห็นว่าเพิ่นเป็นคนนำพามา เนาะ
โดย
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นได้สร้างบ้านสร้างเฮือนให้เฮานี่แหละอย่าไปลืมเพิ่นเด้อค่ะลืมหยังลืมได้อย่าลืมคนที่มีพระคุณกับเฮา
โดย จนมาฮอดจุดนี้
อันนี้ก็ เพิ่นมาฮอดจุดนี้
แม่น
น้องเมย์ก็ เปลี่ยนแปลงไปหลาย
เพิ่นดึงขึ้นแต่ขุม
อื
เพิ่นดึงขึ้นแต่ขุมแล้วจังมาว่าปัจจุบันจังเกี้ยงกว้างเพิ่น
ม แม่น แล้วที่ว่าบ่แม่นว่าสบุญบอกสบุญสอนน้องมีอันนี้คือบอกว่า
แม่นแล้ว
ลืมหยังลืมได้แต่อย่าลืมคนที่มีพระคุณกับเจ้า
ทางความ
โดย
แล้วก็แม่ตู้ผู้เลี้ยงเจ้า เจ้าสิชั่วอยู่หยังเราเคยให้หรือว่าบ่ให้ผ่านมาเจ้าได้ดีได้ข้าวครึ่งหนึงหรือว่า ครึ่งศอกต้องได้แบ่งให้เรามากินน้ำ เจ้าก็ฮู้ว่าเราบ่มี ถ้าบ่มีเรานี่เจ้าก็จักสิมื่นตาได้ปานนี้หรือบ่ ถึงเราสิให้ ให้ก็ให้เพิ่นให้ให้เป็นคนดีแต่แม่เฮาแท้ๆแม่ของเอื้อยเราก็ยังให้เอื้อย
ไว้เครียดเนาะ
บ่ให้เครียดคนที่มีพระคุณกับเจ้าคนที่เลี้ยงเจ้ามาจนใหญ่มาถึงปัจจุบันนี้เด้อนางเด้อ
เฒ่าเลี้ยงจนใหญ่เนาะ
แม่น
เพิ่นก็คิดว่าลูกหลานเพิ่นเลี้ยง
แม่นเจ้าคิดคือเราก็อาจสิให้กับบ่เฒ่าก็แม่นอยู่แต่ว่า ก็ต้องมีให้ แต่แม่เฮาแท้ๆผัวเมียกันก็ยังมีวันให้เนาะ โดย
ดีแล้วถ้าผู้ใหญ่เพิ่นบอกก็ดีแล้ว
มี โดย
ขอบใจเด้อ
ขอบคุณขอบใจหลายเอ้ยก็บ่ได้ชื่อน้ำมาฝากกำลังเอ้ยเอาแบอันชื่อน้ำเย็นชูแม่ตู้กินในเด้อ
โดย โดย
โดยอ่ะเอ้ยบุญเอาให้ไปซื้ออันน้ำเย็นๆชูแม่ใหญ่กิน
โดย
แม่ใหญ่กินหยังถามเราพอเรามาก็ทำความสะอาดเฮือนซานซอย กินนมบ่กินน้ำหวานบ่
สา
โดย
ขอบใจหลาย
<laughs> ไปซะ วันนี้เพิ่นจะพากันเก็บเครื่องเก็บของ แล้วก็ค่ำมืดตกตาเลยเนาะ
โดย โดย
แต่มื้อนั้นยังพ้อกันนั่นล่ะเด้อ ไปกลับก่อนบัดนี้ สบายดีเนาะ โดย สิเมือได้บัดนี้ ดีเข้ามาทางน้อง
ว่าสิเมือข่อยก็ได้ อันนี้เพิ่นก็สิเมือง่ายกระดานไฟ
โดย โดย เอาหมากระเบิดมานั่นล่ะบัดนี้ <laughs> ลืมบ่ได้ได้ตัวนี้
เดินทางปลอดภัยเด้อสาวบุญ
โดย โดย ไปล่ะ มื้อใช่ไหม นั่นแหละกับผู้ใดมื้อขึ้นบ้านขึ้นช่อง จังได้พ้อกันเด้อ ไปเมือก่อนเด้อบัดนี้เด้อ โดย ไป โอ้ ทางพุ่น
สบายดีเด้อ
โดย สิเมือได้บัดนี้
อุ่นเครื่องได้
อุ่นเครื่องท่าได้คนสามีข่อย โอ้
โดย ข่อยก็ว่าสิเมือละ สร้างเพิ่นมาเลย
ไป โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายามทางน้องเมย์กับน้องไม้เนาะ อยู่เฮือนซานของเพิ่นแหละ เพิ่นก็ได้เชิญมาร่วมงานนำ มื้อวันที่ 29 ถืกวันศุกร์พอดี พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดี FC เนาะ อยากมาร่วมขึ้นบ้านใหม่น้องเมย์ก็ยินดีเด้อ เชิญมาได้เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โดย สำหรับคลิปนี้สาวบุญก็ที่ลืมบ่ได้ก็ขอบุญขอบคุณทั้ง FC และก็ทั้งผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณา ที่ลืมบ่ได้ก็อย่าลืมกดติดตามสาวบุญบ้านนา หรือว่าช่องแม่น้องน้ำผิงเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย สำหรับคลิปนี้ขอลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ ขอกล่าวว่าสบายดี สบายดี